สวัสดีครับช่องตาชัยยายสายครับวันนี้ตาชัยยายสายครับได้ มาทำบุญครับตามประเพณีคือหลังออกพรรษาครับก็คือจะมีประเพณี ตักบาตรเทโวครับของหมู่บ้านนะครับก็ยังอยู่ที่หมู่บ้านสมสนุกนะครับ แล้วก็เป็นบรรยากาศที่เรียบง่ายครับชาวบ้านกำลังหลั่งไหลนะครับมารอที่จะตักบาตรเทโวครับตาชัยจะเล่าถึงประเพณีตักบาตรเทโวแล้วก็หมายถึงอะไรนะครับพอคร่าวๆที่ตาชัยรู้มานะครับ ประเพณีตักบาตรเทโวนะครับหมายถึงการทำบุญตักบาตรนะครับปรารภที่พระพุทธเจ้านะครับเสด็จลงจากเทวโลกครับในวันมหาปวารณานะครับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับ และเสด็จถึงโลกมนุษย์ในแรมในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับแล้วก็คำว่าเทโวเรียกมาจากคำว่า เทโวโรหณะนะครับซึ่งแปลว่าการลงจากเทวโลกครับ ชาวเมืองนะครับจึงพากันทำบุญตักบาตรครับเป็นการใหญ่ครับเพราะได้ เพราะไม่ได้เห็นหน้าพระพุทธเจ้ามาถึงสามเดือนครับการทำบุญตักบาตรครับในวันนั้นนะครับจึงได้เชื่อชื่อว่านะครับตักบาตร เทโวโรหณะนะครับ ต่อต่อมามีการเรียกนะครับเรียกล่อนไปเหลือเพียงแต่คำว่าตักบาตรเทโวนะครับเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับจึงเป็นประเพณีของชาวพุทธศาสนาครับของชาวพุทธนะครับของไทยพุทธนะครับ ที่เลื่อมใสในพุทธศาสนาแล้วก็ทำตามขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับมากันยาวนานนะครับ ประเพณีนี้นะครับควรจะลงเอาไว้รักษาไว้สืบลูกสืบหลานครับเป็นประเพณีอันดีงามครับของคนไทยนะครับที่ถือศาสนาพุทธนะครับในประเพณีตักบาตรเทโวครับแล้วก็มีปราชญ์ชาวบ้านจะนำสวดครับเพื่อจะ ถวายครับเครื่องที่จะนำมาตักบาตรนะครับให้กับพระนะครับพระภิกษุสงฆ์ครับในวันนี้ครับ ผลบุญส่วนนี้ครับก็จะเป็นสิริมงคลให้กับการใช้ชีวิตนะครับการดำเนินชีวิตในครอบครัวตลอดทั้งผู้ล่วงลับไปแล้วครับก็จะได้กินผลบุญส่วนนี้ที่ลูกหลานได้ทำนะครับในประเพณีตักบาตรเทโวครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังรอปราชญ์ชาวบ้านแล้วก็กลุ่มชาวบ้านที่ทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆครับที่บ้านสมสนุกตำบลหนองสิมอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับบรรยากาศตาชัยว่าเป็นธรรมชาติและก็ยังดั้งเดิมอยู่นะครับควร ยึดถือหลักพวกนี้เอาไว้นะครับดูความงามครับขององค์พระพุทธรูปครับบริเวณทางเข้าวัด บ้านสมสนุกนะครับอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ ตอนนี้ปราชญ์กำลังนำสวดนะครับ
อิมานิมายังพันเต จตุปัจจยานิ บังสกุจิวรานิ สัพปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ จตุปัจจยานิ ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดจงรับ เพื่อประโยชน์ มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์พร้อมด้วยเจ้ากรรมนายเวร ขอจงมารับผลบุญ ผลทาน ที่พวกข้าพเจ้าได้ร่วมกระทำณเวลาวันนี้ เมื่อรับไป ตลอดกาลและนานเทอญ
ดูความเรียบง่ายของชุมชนนะครับชาวบ้านสมสนุกตำบลหนองสิมอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับตอนนี้ หลวงพ่อครับกำลังจะได้บิณฑบาตนะครับในการทำบุญตักบาตรเทโวครับตามประเพณีนะครับชุมชน เล็กๆครับเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับแต่เปี่ยมด้วยวัฒนธรรมที่ดีงามนะครับของชุมชนควรเป็นอัตลักษณ์ครับควรรักษาไว้ให้ลูกให้หลานได้ ชื่นชมในความงามของประเพณีนะครับในการ ทำบุญนะครับประเพณีตักบาตรเทโวต่อไปนะครับตอนนี้ยายสายก็จะใส่บาตรครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ดูความสวยงามและความร่มรื่นครับของ บรรยากาศนะครับประเพณีตักบาตรเทโวอิ่มทั้งบุญนะครับแล้วก็อิ่มทั้งจิตใจครับ ฝากกดตามฝากกดติดตามช่องนะครับตาชัยยายสายนะครับเพื่อจะได้เห็นความงามและประเพณีต่างๆนะครับตลอดวัดที่สวยงามนะครับ ตาชัยและยายสายครับก็จะนำสิ่งที่สวยงามครับและก็ประเพณีอันดีงามครับมาให้ ท่านผู้ชมและก็ ผู้ติดตามได้เห็นความงามต่างๆนะครับ ดูความสวยงามและความเป็นธรรมชาติของชุมชนครับ ถึงเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับยังยึดถือประเพณีอันดีงามครับก็คือประเพณีตักบาตรเทโวได้อย่าง ให้ลูกให้หลานนะครับได้สืบต่อนะครับดูความสวยงามครับแล้วก็มีความรู้สึกอิ่มบุญครับที่เห็นชาวบ้านครับ มาร่วมทำบุญครับเป็นหมู่บ้านเล็กๆแต่ก็เปี่ยมด้วยวัฒนธรรมอันดีงามนะครับของชุมชนนะครับ ที่น่าจะ ยึดถือปฏิบัติไว้ต่อไปนะครับ หลังจากนะครับทำบุญตักบาตรเทโวเสร็จ นะครับก็จะเข้าไปรับศีลรับพรนะครับกับ หลวงพ่อนะครับภายในศาลาการประเรียนนะครับก่อนที่จะถวายภัตตาหารนะครับให้กับหลวงพ่อนะครับฉันภัตตาหารเช้านะครับเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามจริงๆครับ แล้วก็ผลบุญต่างๆครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับและก็ตลอดผู้ติดตามช่องตาชัยยายสายครับขอให้รับส่วนบุญส่วนนี้ร่วมกันนะครับอิ่มบุญกันทั่วหน้าครับแล้วก็บันดาลความผาสุกให้มาเกิดแก่ครอบครัวตลอดไปครับรวมทั้งช่องตาชัยและยายสายนะครับ จะเดินทางสายบุญครับเพื่อนำสิ่งดีๆครับประเพณีอันดีงามนะครับมาแนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับได้เห็นความงามของประเพณีตลอดแหล่งท่องเที่ยวต่างๆครับที่สวยงามนะครับจะ บรรยายให้ท่านพี่น้องฟังพอคร่าวๆนะครับ เพราะว่าเป็นประเพณี น่ายึดถือปฏิบัติเอาไว้ครับ ดูเป็นธรรมชาตินะครับ ดูชาวบ้านครับต่างมีความสุขครับในการร่วมทำบุญในวันนี้ครับ
ใส่เลยลูกใส่เลยเต็มบาทกล่าวใจ เต็มบาทกล่าวใจ
ครับเสร็จจากจุดนี้นะครับ หลวงพ่อครับก็จะได้เข้าไปที่ศาลาการประเรียนครับเพื่อที่จะ ได้นะครับแผ่เมตตาแล้วก็นำบทสวดครับแล้วก็ฉันอาหารเช้านะครับดูองค์พระพุทธรูปภายในศาลาการประเรียนนะครับวัดบ้านสมสนุกครับ บรรยากาศเป็นธรรมชาติมากครับโดย ชาวบ้านครับยังถือยังยึดถือนะครับ เป็นอัตลักษณ์ของชุมชนครับในการ ประเพณีนะครับตักบาตรเทโวนะครับของทุกปีครับ อาจจะมีเสียงสนทนาของญาติโยมครับที่เข้ามาร่วมทำบุญกันเล็กน้อยนะครับในการ ถ่ายทำวันนี้ครับเพราะว่าตาชัยถ่ายทำสดครับให้ชาวบ้านนะครับและก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับได้เห็นความงามและประเพณีอันดีงามของ พุทธศาสนาเรานะครับว่าสวยงามขนาดไหน ของชุมชนบ้านสมสนุกตำบลหนองสิมอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับเป็นชุมชนที่ยึดถือแล้วก็ ขนบธรรมเนียมประเพณีได้สวยงามมากครับ
วา อันตรายาจนาสันตุ ภวันตุโน สังฆมยถาพะเลยยถาอุลเหยถากุสเลเตมยัง สุตตกิตาคารวะคารวะพุทธาติสุธัมมติสุสังฆาติสุเตสุนัสสเย ตุมเหสุกายเยนะวาจาภุมาธรรมปริมันโตสโนเมพันเตพุทธาภินิธิมิอัจจยันโต ปราปฏิคันหตุสัพพังโทสังฆมตุโนพันเต สังวเรยมาลาสกจากุรุภลวะมหาปนามหากุศล เอตนังอมหากังติคารตังหิตายะสุขายะ ยาวามะกะพลานิพนาปัจจโยโหตุทานา มะ อิมินาสกาเลนะ สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
อานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมา สีลังวิโส ทะเย
สาธุ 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 ครับเสร็จจากจุดนี้ครับก็จะไปดูการจุดโคมไฟนะครับ เป็นประเพณีครับ ของ คนอีสานเรานะครับ หลังจากตักบาตรเทโวเสร็จครับ ก็จะได้ร่วมกันจุดโคมไฟครับ เพื่อเป็นพุทธบูชานะครับ ครับหลังให้พรเสร็จครับก็จะหยาดน้ำครับ อุทิศส่วนกุศลให้กับ เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ตลอดผู้ล่วงลับไปแล้วครับ ได้รับผลบุญด้วยกันครับ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังนำโคมไฟครับมาจุดเป็นพุทธบูชาครับของ ชุมชนนะครับ บ้านสมสนุกตำบลหนองสิมอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม นะครับ ยึดถือปฏิบัติเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนนะครับ มายาวนานครับ ตอนนี้ชาวบ้านครับกำลังใช้น้ำมันนะครับ เป็นตัวล่อนะครับในการ จุดนะครับโคมไฟเพื่อเป็นพุทธบูชาครับ ว่าจะ ขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับ ดูความสวยสดงดงามครับของความเป็นธรรมชาตินะครับ ของชุมชน ชาวบ้านครับ บ้านสมสนุกนะครับ เป็นบรรยากาศที่เรียบง่ายครับ แล้วก็ยึดถือประเพณีอันดีงามนะครับ ของพุทธศาสนาไว้อย่างเนืองแน่นนะครับ ของชุมชนเล็กๆนะครับ แต่เปี่ยมด้วยอัตลักษณ์ครับของประเพณีอันดีงามครับ ของชาวบ้านนะครับ
กงมันกงไม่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 แห้ง ไม่แห้งเพราะไม่ไม่เปียก
ลงมาเปียง ลงหน่อย
แล้วปนั้นเนี้ยไปต้มไม่ข่อยว่าเฮ็ดเนี้ยอยู่เนี่ย
อ่าถึงแล้วมาเลย
เอาเหรอกงอยู่ไปต้ม ต้ม
ตามลง
เนี่ยว่าต้มมาเป็นกง
ครับเรามาลุ้นกันครับว่าโคมไฟจะขึ้นไหมครับดูความสวยสดงดงามครับของประเพณีอันดีงามครับของชุมชนนะครับ
เอาตีกลองตีกลอง
ครับได้ตีกลองร้องเป่าครับเพื่อจะปล่อยโคมไฟครับขึ้นนะครับดูความสวยสดงดงามครับของธรรมชาติครับเป็นประเพณีนะครับ ที่ชาวอีสานเราครับพุทธศาสนาเราครับ ได้ ยึดถืออัตลักษณ์ครับในการยึดถือประเพณีอันดีงามครับให้ลูกให้หลานได้สืบต่อนะครับ
คุณเอาไปต้มน้องสองห้องคุณอ่ะ
ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยรักสมัครใคร่ขอให้ได้ด้วยกันกับฉันถึงเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ได้ด้วยกันกับฉันเทินขอให้สว่างไสวชีวิตเจริญรุ่งเรืองเหมือนกับโคมไฟที่กำลังล่องลอยอยู่บนท้องฟ้านะครับ ก่อนจบคลิปนี้ครับตาชัยและยายสายครับก็จะลาไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube นะครับตาชัยยายสายนะครับ จะได้ชมความสวยงามและประเพณีอันดีงามของพุทธศาสนาเราต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ตาชัยขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ